ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว the first time the first time อ่าครั้งแรกเลยค่ะครั้งแรกค่ะโอเคอ๋อเยี่ยมเลยไม่เป็นไรลูกไปต่อไปต่อครั้งแรกได้ขนาดนี้ก็โอเคแล้วค่ะอ่าไปครั้งแรกในการเล่น สเน็คบอร์ด ของน้องปัณปัณนะคะอ่าฝึกแป๊บเดียวเองนะไม่ถึงชั่วโมงลองดูอ่าโอเคปล่อยมือได้แล้วตอนนี้ป๊าป๊าปล่อยมือได้แล้วปันปันไปเองเลยโอ้พลิ้วมากโอ้โอ้โหเมมีวิ่งตามไม่ทันเลย โอ้มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะโอ้ไวมากค่ะโอ้ว้าวว้าวว้าวโอ้เป็นไงคะว้าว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 มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะว้าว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 โอ้อ่าป๊าป๊าปล่อยมือแล้วค่ะโอ้ปล่อยมือแล้วปล่อยมือแล้วว้าวว้าวว้าวโอ้ว้าวโอ้โอ้โอ้โค้ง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 โอ้ครั้งแรกนะเนี่ยโอ้โหฝึกไม่ถึงชั่วโมงเลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเหงื่อเต็มหน้าเลยนะคะเป็นยังไงบ้างคะเป็นไงบ้างคะ
เหนื่อยค่ะ แต่สนุกค่ะเมื่อกี้เห็นไหมคะน้องปันไม่ต้องแบบว่าไม่แบบว่าต้องปล่อยมือเลยค่ะ
เป็นไงคะ โอ้โหปล่อยมือป๊าป๊าเลยเหรอคะฝึกแป๊บเดียวนะคะเนี่ยไม่ถึงชั่วโมงเลยนะคะครั้งแรกนะคะสำหรับการเล่น สเน็คบอร์ด ของน้องปันปันนะคะโอ้โหเหนื่อยแต่สนุกใช่ไหมคะ
ค่ะ
ค่ะโอเคค่ะมาเดี๋ยวเอาไว้พรุ่งนี้เนาะมาเล่นกันใหม่โอเคค่ะมาปิดคลิปค่ะอย่าลืม
อย่าลืม
อย่าลืม
นี่ปิดคลิปเลยใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์อย่าลืมกด subscribe ให้ด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งเพื่อได้รับการแจ้งเตือนของช่องปันปันซันชายนะคะ เวลาที่น้องปันนะคะทำคลิปใหม่ๆขึ้นมานะคะทุกคนจะได้ไม่พลาดไม่ต้องไปอยู่ด้านหลังนะคะงั้นเดี๋ยวน้องปันขอไปฝึกสเน็คบอร์ดต่อกันนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะแล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะบ๊ายบาย